มักแล้วก็สิเสียบย่างนะครับ
ก้อยหัวทาบี้ครับ
ก้อยหัวทาบี้
ยังไง
นี่
นี่ ก๋วยเตี๋ยว
จังสี่ได้ไหม
เอาสามีแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตกแล้วสามีแล้วครับ
สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้รวมตัวกันหาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องในเมืองอีกแล้วครับผมพี่น้องรวมตัวกันแล้วมันกับส้มแขวจ้ะล่ะ โอเคครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคน FC ทุกคน
ถือไฟหนาขาวแปลงแซง
โอ้
เลย
คนเป็นบ่าวเนาะ มันยังเป็นบ่าวอยู่เหรอ
จะไหนก็ว่าหนาขาวแปลงแสง
ลุงแม่ครับผม
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห คือเป็นตาปาดแท้เนาะบ่ปาดบ่ปาดเนาะ
สวัสดีครับ บ่ได้ละ บ่ได้บ่ได้บ่ได้มันสิเบิด
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ มันสิเบิด มื้อนี้เมนูเป็ดอีกแล้วครับผม
เดี๋ยว เมนูอย่างเดี๋ยวติดตามมึงครับผม ตอนนี้อุบไปก่อนแต่ว่าเป็ดแท้แน่นอน
ครับ เป็ดครับเป็ดมื้อนี้เมนูเป็ด
เป็ด ครับ
ตะกอยดูกันกอยเลยจะกินเหงื่อมันเองดอก ตะกอยเลยคือเหนื่อยกินเลย
มาครับผมพี่น้องครับ
จำได้กันครับ
นี่ครับผม มักไปแล้วครับผม เครื่องมักกะ ตามเครื่องเท่านั้นละครับผม รสดี แล้วก็เกลือนะครับ น้ำตาลนิดเดียวนะครับ แล้วก็ ซอสหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง มักไว้ก่อนนะครับ กระเทียมพริกไทยนะครับผมนี่ มักแล้วก็สิเสียบย่างนะครับ มื้อนี้เฮ็ดเมนูย่างเนี่ยเถอะ พี่น้องเห็นก้อยมาด้นแล้วเนาะ
ส่วนนี้ก้อยหัวครับพี่น้อง ก้อยดูก้อยขาก้อยปีกนะครับ ใส่เลือด แซ่บๆครับพี่น้อง อันบอกก้อยก็สิได้เลือดพี่น้องเอ้ยเป็ด นี่ซับ อีกหนึ่งเมนูครับผมเอามันครับนี่
อันนี้เป็นก้อยดูกนะครับเนาะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวไปดูก้อย เดี๋ยวไปดูตัวมันครับผมพี่น้องครับ
บ่แม่นมันแล่นนี่หรอก
อุ้ยเสียบไว้อย่างดีเลย
บ่
อยู่ทางพี่ครับผมพี่น้อง ปึ๊บ อุ่นน่ะ มันอยู่สูงเนี่ยครับผมพี่น้องครับต้องสุมไฟกล้องใหญ่เติบผมได้นี่ หมดเป็นหยังฟืนเท่าไรอยู่ รวมตัวกันอยากกินเป็ดอีกแล้วเพื่อนวะทีมงานเนาะ จัดเถนตัว สามีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แบบนี้เลยนะครับ ว่าจะเฮ็ดเป็นแบบหันๆเอามัน คือสิหันบ่ได้นะครับก็เลยต้องเอาแบบนี้นะครับนี่ ที่เข้าก็จะพลิกจังซี่เลยนี่เห็นนะ เบ็ดมันดีนะครับ โอเค ทีละ
นี่ หอมเหรอ โอ้ยชื่นใจเลย
เอ้ย
สุดยอดครับมื้อนี้บอกแล้วถ้ารวมตัวกันมันว้าวุ่น ออเดิร์ฟวันหยุดครับผม ก่อนสิฮอดวันเสาร์พี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปลุยวันเสาร์อาทิตย์ครับผม ตอนนี้ออเดิร์ฟก่อน แจกข้าวก่อนเพิ่นว่า โอเคครับผม โอ้โห ชึบ หมุนไปเรื่อยๆโอ้อยู่ใกล้ไฟมันก็ฮ้อนเนาะ
ไฟบ่แห้งปานใดครับผม เดี๋ยวขอเพิ่มไฟก่อน น้ำมันย่อยนะครับ ดูสิล่ะ เป็ดมันแห้ง ปั๊บ ปั๊บเมนู น้ำมันย่อย ในกล่องอาจจะบ่เห็นนะ นี่ บึมๆเลย สุกท่านหาทุ่มว่าพี่น้อง ใช้เลือดก่อน เอาหัวใส่เพื่อน มันเห็นเข้าล่อให้เนื้อมันดูดเอาเลือดไปสักพักหนึ่งเข้าซอยใส่กับหัวนะ
ครับ
ตัวนี้เป็นสูตร ก้อยดูกนะครับผม
ก้อยหัวท่าบี้ครับ
ก้อยหัวท่าบี้
ก้อยนี่เนี่ยอย่าแปลครับเลย
<laughs> นี่
พกก็ทำเอาอยู่ครับ หรือว่า
โอเคครับพอแล้วครับ
หอมของขัวมาเลยป่ะ
ก็เลยดมหอมเลยครับ
กินมันมากกินมันมาก พร้อมเสิร์ฟครับผม
ครับ
สุดยอด
หัวไม่แต่ละหอม เดี๋ยวพี่น้อง
มาออเดิร์ฟครับผม
เดี๋ยวพี่น้องเอาเดี๋ยวบ้าง
ก้อยดูก้อยดู
ขอดูพี่น้อง หัวทาบีเพิ่นว่า
ขมลำดีบ่ ขันบอกผมกินผักกระเดาใส่
แซ่บพี่น้องแซ่บ พี่น้องก่อนหัวเนี่ย กะปิก็พอ
<laughs> ผมบ่ได้แก่ข้าวไก่ผมซิมน้ำเลยนะครับเด้อ เนี่ยเพิ่นว่าอ้อเดือบแก่ข้าวก่อนเพิ่นว่าให้ผมซิมน้ำแน่ แซ่บคือเก่า สูตรนี้แซ่บครับผม แต่สำหรับคนแขวดีเด้อครับ อันบ่มีแขวกินบ่ได้
คนบ่มีแขวก็กินเนื้อเอาเนาะเลือกเอาเนาะ
ครับผม
เลือกแก่ดูกออกเอาเนาะ
ครับ
คนบ่มีแขวบ่เป็นคนบ่
<laughs>
พี่น้องเนาะ คนบ่มีแขวบ่มีคนบ่จะกินกันตัวซาบ่โอ้ยของเสียคนจะกินกันตัว
เอาละครับผม
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ลุกเลย
พอแล้วพอแล้วละโอ้ย ไปไปไป
ไป
นี่บ่
ว่าเอาใส่ใบตองดีกว่าไป
เนี่ย เอาไปต่อครับไปเถอะมา
โอเคครับ
อังพี่น้องเอ้ย
นี่
นี่มันจะจื้อ
นี่
โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ยความมัน
นี่
โอ้ยเสียบพี่เดียวเพชรพี่น้อง
โอ้สุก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 ดีครับ
สุกแล้ววันนี้ครับ
ครับโอ้
สุกจนหอนห้องถูกหมดแล้วครับ
อันนี้ให้ผู้เฒ่าจะไปยังไง
เอาครับเอาเลยครับแห่เลยพี่
เห็นเลยครับ
มาพี่น้องอ่ะ
น้อง เอ้ย จังว่า กูแถว
จังสี่ได้ไหม
เอาสามีแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตกแล้วสามีแล้วครับ มาแซ่บๆแล้วกันครับพี่น้องสู้ครับ
โอ้ นัวครับ มันดีเลย ขาเดียวอยู่ได้เบิดขึ้น มาพี่น้องมา FC ทุกคนครับผม
ครับ โอ้ ไก่ดัก ไก่ผู้เฒ่าได้ดัก ผู้เฒ่าให้แม่มอยู่เหลืออยู่ ได้ขาไปก็ซื้อได้เลย
เอาเจียงมาเดี๋ยว
เดี๋ยวเราข้าหันนะ นี่ละจังสี่ละครับผมพี่น้องครับ เข้าสิฟัก ค่านี้เลยสิบ่ได้เอาใส่เขียงนะครับนี่
กินบ่ สอยข่ายเลย
เดี๋ยวเข้าไปทางนี้
โอ้แสบมันยังที่เก่าแหละ
โอ้ย เหลื่อมตาเหลื่อมตาบ่
แสบเนาะ บอกเขาเรียกมันได้นะครับซื้อไปหาได้
โอ้สลากนี่คือเก่าๆดอก
เอาเสสลากันนะกี่คนครับ
บางดีบางไรดีอยู่
เห็นไหมดีอ่ะ
อืม
อืม
ปากมันเริ่มยำ
แซ่บนะ
ขนาดสลาเก่านี่ฝุ่นจับซื่อๆยังดีคือเก่าเนาะ เออ เอาครับผม พี่น้องครับมา
โอ้ พอดีเนาะ แทบจะไม่ได้จิ้มน้ำพริกเลยนะ
นี่โอ้ด่างรุนลงมาน้ำพริกนะครับนี่
แทบไม่ได้จิ้มเลย รสชาติพอดีเลย
อยากหยาบแน่เนาะ เป็ดใหญ่บ่
มันถงเนาะ
อืมมาแต่เขาดอก เป็นหนุ่มอยู่
ตั้งกึ่งก่อนโอ้
นี่ไหนแซ่บบ่
อืมครับ
หักบ่ผู้เฒ่า
เนี่ย
กินเลย
นี่ดิก้อยดูกดิ
ก็ถามหาสั่งเด็กขาหนึ่ง เด็กขาอะไรว่าถามหาคอยดูเลย
ปึ๊บ
อืม
แต่บ้างแบบ
หมูแซ่บครับ
อืม
อืมมื้ออื่นเฮ็ดกินแบบนี้แซ่บเพื่อน
ที่อีกกระแสบอีกเนาะ
เฮ็ดแอมแล้วก็แซ่บแล้วนะ
เออ
อืม
อืม
ที่ในแม่เขาก็ว่าได้แห
ให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเอาขา
บ่
นี่ เอาปีก <laughs> ปีกมันได้เนื้อนะอกมันนำ
มือผมเด้อครับ
มาครับผมพี่น้องครับมา
เดี๋ยวเบิ่ง
เอาไป เออ เอาเอา แซ่บก็ไป แซ่บที่คนสู้แล้วไป เอ้ย สุด มัก
มันแสบหย่อนกินแบบนี้แล้วครับ
โอ้เดี๋ยวครับ ถุงยางขาด
แต่ถ้ามาซักเช้าแล้วมันเนาะมันเย็นเนาะ
ไม่ต้องขาด
ไอ้มันยังร้อนอยู่นะ
อืม โอ้ย มันกินแบบตอนเดียว
ต้องกินให้เบิด
ครับเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว ปล่อย
บ่เสือต้องบ่ได้กินน้ำ
เจ้าไปอยู่เนาะ เจ้าไปอยู่ไหน ต้องหากับบ่รับ
อยู่ในใจเสมอนี่นะ
เบิด รับอยู่แต่ว่าบ่เว้าได้ยินแต่เสียงแอร์วือวือวืออยู่
มีแต่เสียงเอนะ
เสียงแอร์หรือเสียงอ้อยอ้อยวะ
บ่ฮู้แล้วตัวนี้ ก้อยดูผม ออเดอร์เบิดไปจานหนึ่ง
แต่ว่าแซ่บ เดี๋ยวมันสุกกว่ามื้อนั้นอยู่
มันดูกระแสบอยากไปกระแสบ
ปากมันปันยัง ครับบ่
อยู่หนังจีนเขาบ่ได้กินเป็ดแบบนี้เด้ เขามีแต่ไก่ อันเด้อ
อันนี้เฮาหนังจีนคนหนังจีนเลยนี่
หนังจีนคนละตอนบ่
ก็ละตอน
นักกินนั่น เขาขี้ขันลกขนเป็ดลงยาก
หนังจีนที่ได้เพิ่นหันไก่นะ
จักขาย่ำไดเนาะ
โอ้ย
ตันไม่เห็นหมุนรวยๆเลยจักสุกบ่สุก
เขาขาตอนนั้น
สุกเสย
เขาบ่อยากเห็นเนาะ
ประเทศไทยเป็นแบบไปติดเกาะเด้บัดเผาป่า
อืม
แม่นบ่ประเทศจีนบ่เข้าป่าย่างไก่อยู่น่ะ ติดเกาะก็ต้องติดกับผู้สาวเนาะแกเนาะ
คิดว่าคุณอยู่ในกันสองคนน่ะเนาะ
อยู่กับลุงแดงบ่
บ่แล้วบ่อยู่นำดอก อยู่กับผู้สาวเพิ่นเหรอ
ว่าลุงแบงเราไปลงณหน้าท้องเอ้ย
นะ
เราไปลงณ ดากท้องมาเลยเด้ลุงแบง
ก็ได้ยิน ซ้ำดักแด่ ซ้ำดักแด่
มีแต่คนตกข่าวตัวนี้
ซ้ำดักแด่แล้วว่ะ
ณดากทอง
ติดเป็นติดเลย
ยังกินน้ำหมกจับกินแล้ว ไปหอยเลยมากินกาแฟเลยน้ำเดือดแล้วแหละ
เอาอยู่วะนั่นน่ะ
เอา
อีกหน่อย จะไรแล้ว
คนนอนอยู่บ้านใส่พนักงานหลาย
โอ้ยครับ
ไม่ได้ไปนอนไปได้คือ คนนอนอยู่บ้าน ไอ้คนนั้นจะทงอยู่ทาไปละ หัวจะสวนเลย
เหมือนเฮากินอาหารฝรั่งเลยเนาะ